ไม่ใช่มหายานทั้งหมด จะกินมังสวิรัติ
มากินอย่างนี้กันเถิดเดี๋ยวนี้ชักรู้ตัวกันขึ้นมา อาหารมังสวิรัติเดี๋ยวนี้ก็ชักจะเฟื่องขึ้นมาแล้ว เฟื่องขึ้นมาแล้วเราไม่ได้เป็นมหายานเราไม่ได้เป็นเถรวาทแต่เราก็เป็นมหายานเราก็เป็นเถรวาท มหายานนี่กินมังสวิรัติกันทั้งนั้นแหละ มหายานแต่มีเหมือนกันพวกเบี้ยวทีหลังก็เลอะเลยญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้มหายานไม่กินแล้วมังสวิรัติ ก็กินเนื้อโกเบเลย นะเพราะว่าพวกญี่ปุ่นมันหาง่ายโกเบแล้วมันก็ร่ำรวยด้วย พวกพระญี่ปุ่นนี่รับจ้างทำพิธีการเท่านั้นเนี่ย ไปทำกงเต็กไปทำพิธีการนนเน่ไปแล้วเสร็จแล้วผู้ที่ต่อรับ ทายาทคือลูก ลูกพระ เพราะพระเขามีเมียเสร็จ พุทธนะ แล้วมีเลยมีกิจการเลยมีให้เช่านนให้เช่านี่มีร้านมีที่ดินมีตึกราม มีตึกรามไม่เสร็จให้เช่าเสร็จเลย อยู่ที่ญี่ปุ่นก็เป็นแล้ว นะมันแย่เต็มทีนะ